ผมรู้คนดูในช่องผมอะ ชอบให้ผมสุ่มใช่ปะล่ะอะไรที่มันแบบสุ่มๆเนี่ยนะครับ คนดูน่าจะชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสุ่มตัวผมบ้างแล้วกันนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็พูดตรงๆเลยว่าผม ไม่ค่อยอยากได้Pindad SS3 หรอกพูดตรงๆเลยไม่ค่อยอยากได้ Pindad SS3 หรอกเอาอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ นี่ครับ ใครที่เคยดูผมทำคลิปสุ่มตัววิทวันเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าเฮ้ย มันสุ่มออกไปแล้วนะอะไรอย่างงู้นอย่างงี้ปืนมันเป็นอะไรยังไงเนาะมันมีการอัปเกรดได้อะไรอย่างงี้นะครับผม แต่คลิปนี้นะครับคนดูก็จะงงว่าเอ้าแล้วมึงจะสุ่มทำไมวะมึงไม่ค่อยอยากได้นะอะไรอย่างงี้นะครับเขาต้องพูดไปก่อนเลยว่าในกล่องเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูเนี่ยจะรู้นะครับว่าข้างในเนี่ยมี PBIC token นะครับแล้ว PBIC token เนี่ยนะครับเอาไปแลกพวกของให้แลกต่างๆนานานะในร้านค้าอะไรนะ token shop มันจะมีพวกแบบเขาเรียกไงมีปืนถาวร Battle Pass season ที่ผ่านมาแล้วก็มีการันตี Pindad SS3 ตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับแต่อนาคตใครที่ดูคลิปนั้นจนจบอ่ะจะรู้นะครับว่ามันไม่ได้มีแค่ปืนนี้เว้ยมันไม่ได้มีแค่ Pindad SS3 PBIC นะครับซึ่งมันจะมีทั้ง T77 K98 ซอมบี้และบาเลต เนี่ยแหละทีเด็ดเลยทีเด็ดจริงๆและมาอีกยาวนานเลยอันนี้เข้าเดือนกุมภาใช่ไหมกุมภามีนาหมดเขตวันที่ หมดอีเวนต์ PBIC อ่ะเมษา นั่นแหละครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมสนใจอยู่อย่างเดียวนะ แม่บอกไป GM แอบดูหรือเปล่านะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นครับ คือผมอยากได้ <coughs> ซอมบี้ถาวร ผมอาจจะเอาเหรียญไปอัปเกรดหรือแบบว่าถ้ามันไม่ถึงอะไรยังไงก็คงจะเอาแค่แบบว่าแค่ถาวรอ่ะคนดู แล้วก็ไม่ได้แบบอัปเกรดอะไรนะครับ โอเคคนดู 200,000 แคส <coughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมหวังอย่างเดียวเลย หวังเหรียญโทเค็นคนดูครับความสำคัญครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่สำคัญที่ปืน Pindad SS3 แล้วนะครับ ก็เก็บเหรียญแรกไว้นะครับเก็บเหรียญไว้นะครับมา ดูสิว่าผมสุ่มให้คนนู้นคนนี้มาเยอะแล้วมันจะออกบ้างไหมนะครับสิ่งที่ออกมาก็ ไอ้ซาด <laughs> ขออภัยครับมาดู <laughs> เฮ้ยกล่องเทาอย่างเดียวเลยเอาดีๆอยากได้เหรียญกล่องฟ้าอะขอฟ้าหน่อยเร็ว เอ้ยเหมือนได้ยินน่ะ <coughs> เหมือนได้ยินน่ะ ผมมีในตัวเท่าไหร่นะผมมีในตัว66เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเพิ่มมากี่เหรียญ เฮ้ยโอ้โหได้50เหรียญเอง เอาดีๆเอาดีๆ GM ดูอยู่เดี๋ยวไอ้ GM ดูอยู่เฉยเลย <laughs> คนดูดูอยู่แล้วก็บอกว่ากำลังจะพูดเลยไอ้ GM ดูอยู่หรือเปล่า <laughs> เอาดีๆเอาดีๆแล้วคนดูเขาดูอยู่ทางบ้านเอาดีๆแล้วมา กล่องฟ้าเยอะๆเดี๋ยว อ๋อนิ่งจัด นิ่งแบบนี้ไม่มีแล้ว อ๋อ โอ้ยังเซ็งเลยอะเมื่อกี้ผม คือแบบว่ามือไปโดนไม้แล้วไม้มันหลวมเว้ยคราวนี้ก็ แบบว่าลองกดอัดคลิปใหม่ปุ๊บ คลิปมันก็อัดไม่ได้อะแบบต้องไปรีเครื่องเลยอะโอ้โหเซ็งเป็ดมากเลยอะนะครับมา ไม่ต้องเล่นอะไรมากมายแล้วถ้าคุณมันจะได้คนดูคนดูมันจะเสียงดังทำไมนะเมื่อกี้สุ่มไปทีนึงก็ไม่ออกนะครับเกลือนะครับคนมันจะได้นะมันก็จะได้นะครับแต่ถ้าคนมันไม่ได้นะมันก็ไม่ได้หรอก ขอแค่กล่องฟ้า โอ้โหกล่องฟ้าผมก็ได้แต่เกลือๆเนาะ อ่ะ คนมันจะได้คนมันจะออกมันต้องออกครับคนดูครับแปะ เฮ้ย ชึบ ไอ ฟ้า <laughs> อ่ะแค่นี้พอแล้วนะครับ บอกแล้วคนมันจะได้มันต้องได้ครับ คนมันจะเกลือมันก็ยังเกลือโอ้โหมันก็เกลือจริงๆเนาะ ไม่ออกเลยอ่ะจากผมมีเท่าไหร่วะ66ชิ้น66เหรียญผมได้มา824เหรียญนะครับซึ่ง ถามว่าคุ้มไหมก็ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ดวงผมหมายถึงดวงผมมองไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าจะให้คุ้มจริงๆเนี่ยมัน ได้สักแบบ 1,500 เหรียญหรือ 2,000 เงี้ย มันจะดีมากเลยแต่ว่าที่ผมสุ่มมาเนี่ยกล่องฟ้ามันก็ออกนะครับแต่ว่า เรทออกเนี่ยมันออกแค่50เหรียญไงเพราะในกล่องจริงๆเนี่ยมันมีสูงสุดอยู่ที่500เหรียญครับเห็นปะ เห็นไหม แต่ว่าผมก็มีฟุกแตกเนาะ250เหรียญมันก็ดีไปนะแต่ถ้าให้ดีเนี่ยโอ้โหถ้าแตก500เหรียญมาอีก สักกล่องหนึ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะมันน่าจะลงตัวเลยแต่ว่าเนี่ยก็นั่นแหละเกลือนะครับ <laughs> เซ็งว่ะแม่งเล่นลูกซองดีกว่ามาคลิปเด้อ เซ็งว่ะงุนหงิดลมไม่ดีแล้วว่ะแม่ง คนเรามันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะ ผมพูดจริง ใช่ไหม เฮ้ย ยิงโหดจังวะ มาถึงเปิดหัวเลยอ่ะ มาถึงเปิดไอ้นี่ผมเลยอ่ะเปิดหน้ากากผมเลยอ่ะ โหแพ้แตกนี่คือแบบ เศร้าเลยนะผมอ่ะ รอเนี่ยแหละไม่ไปด้วย หน้าเด้งแล้วนะครับ ผมบอกเลย แค่อะไรนัดเดียวก็แตกแล้วอะ น่ะเล็งผมอยู่น่ะสองคนเห็นปะ เขาจะโผล่ไปวะ เหรอ ใช่ป่าวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นไม่ชัด เป็ด
Headshot.
ไปช่วย
Triple kill.
สวยโอ้โห ซองเรียกว่าซองอะไรนะซองลายไทยของเรา <laughs> ซองลายไทยของเราแม่ยังเอาอ่ะแล้วแต่คนจะเรียกนะ ซองลายไทยบ้างซองนู่นนี่นั่นแล้วไม่รู้แหละแต่คนเรียกว่ะ โอ้ไม่ได้มุมนี้มันโผล่ไปไม่ได้นะครับ วิ่ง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 มาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ย ติดนะเพื่อน โดดตรงนี้ปั๊บ เฮ้ยโดดไม่ได้หรอ ด่านนี้ไม่รู้ ถ้าโดดข้ามได้จะโอเคเลยนะเมื่อกี้ โดดไม่ได้
Double kill.
ไหนบีโผล่อะ บีจริงเปล่า โกหกเปล่า ไม่มีเนี่ยโกหกเนี่ยนะทีมเราโกหก เอาล่ะนะโอ้ยโลนกูนึกว่าแม่ชีมาเล่นเกม นะครับที่หนึ่งฝั่งเรานายจะได้ไม่ต้องแบกทีมอยู่คนเดียวไงเราเห็นว่านายแบกทีมมาคนเดียวพักใหญ่ละ เห็นไหม ตรงนี้โผล่ได้นี่ว่าผมลืม วิ โบลา นี่ไงโดนคิดแม่มเลยเชื่อเห็นทีมเราเล่นซองลายไทยแล้วแม่งจ้าบว่ะคือ เฮ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะจริง เก่งว่ะอันนี้เก่งจริงอันนี้เก่งจริงทีมเราแม่งเก่งว่ะ หนึ่งดอกใช้ซอง ธรรมดายิงอ่ะ เฮ้ยทำได้ไงวะ ขอเล่นสักตาครับ ถ้ายิงได้ก็เล่นเรื่อยๆถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่เล่นครับ ไม่เล่นต่อ รอ ปืนแรงโพดคนนี้ โหดแท้ว่ะ AFK บ้านเราสองคนหรือเปล่า เห็นไม่ขยับมาพักหนึ่งละ
Double kill.
อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย อุ้ยอุ้ยโอ้โหชิว เกือบไม่รอดแล้ว เพื่อนมาละ
Triple kill.
<laughs> จะเอาระเบิดยัดซะหน่อยแม่ เฮ้ยมันยังไงนักหนาวะแป๊บนึงนะโหเปลี่ยนปืนไม่ทันว่ะ ไปแล้วยศดาวฝั่งตรงข้ามออกห้องไปแล้วครับ จริงๆทีมนี้นี่เสียเปรียบปะเนี่ย เรียบร้อย โดนสไนโป้งเดียวเลย ไม่ต้องโยกเยอะ ไม่ดันมาด้วยนะ เนี่ยอยากออกไปนะเห็นปะสไนล็อกขาเอ้ยสไนเฉยเลยปืนกลน่ะล็อกค้างเลย นั่นแหละ ออกไปผมตัวพังอ่ะจริง
Double kill.
โอ้โหวัดกับซอมบี้ หน้าเด้งเลยครับ นี่เสียเปรียบสุดๆ
Headshot.
เอา ปั๊มอีกแล้ว โอ้ เห็นปะแพ้ HK ซองผมแม่งแพ้ HK เว้ย อย่างว่า HK ได้ระยะสุดนะครับ <coughs> เอาเว้ยทุกคน พีเกมได้นะเรียบร้อยครับล่วงไปทีละคน2คนนะครับ เอ้ยเวลาหมดก่อนนะครับแม่ใช้เวลาได้คุ้มค่าจริงๆนะครับ
Mission success.
<laughs> ใช้เวลาได้คุ้มค่า CF ตาครับ <laughs> CF ตาก็มา สวย นั่นแหละเอาไอ้โล้นเลย เอาไอ้โล้นเลยเพื่อน ลูกซองไม่ได้ผล sniper เลยละกัน
Blue team win.
เยี่ยมโอ้โหสามบ้านทีมเรา ไปลุยลุย go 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 ไม่มีอารมณ์เล่นเลยพอเห็นเธอ อะไรอ่ะมันต้องมีอารมณ์ด้วยเหรอ <laughs> ไม่ คือ โอ้โห พอเห็นเธอแล้วไม่มีอารมณ์เลยเหรอหรือยังไง <laughs> ไม่ต้องเห็นเธอเราก็มีอารมณ์เล่นโอ้ my god โดนยิงกับหัวแตกแบบนิ่มๆเลยครับแหมเอ้ยของเย็นเล่นได้เนาะ โอ้ย ถึงฝั่งสกะเอ้ย <laughs> ถึงฝั่งตรงข้ามจะสกอร์แบบ ตามฝั่งนี้แต่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ Headshot you know ฮะ <coughs> เจ็บแล้วนะ <coughs> อะไรวะน่ะ <laughs> ไอ้ทางช่องแชททางซ้ายวะ คนดูสรุปให้ผมที <laughs> Headshot you know อะไรอ่ะเดี๋ยวทะเลาะอะไรกันในเกมแต่ตอนนี้ใจเย็น ทุกคนเล่นเกมก่อนใจเย็นๆอย่าไปคิดมากเลยแหม <laughs> อะไรครับ ไม่เด้อ โอ๊ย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  เอาเว้ย คนในเกมก็ตีกัน
Blue team win.
<laughs> โอ้ยมาตาท้ายแล้วกันครับ ตอนนี้ปวดท้องครับตอนนี้ปวดท้อง <laughs> อยากรีบทำให้เกมมันจบเร็วๆแต่ลุกไปไม่ได้ละเกมมันเริ่มพอดี โอ้ข้างหน้าสไน ไปเลยครับ ไปเลยไปเลยมาแล้วไปเลย เฮ้ยลงท่านเอได้นะ
Bomb has been planted.
เอ้ยสุดยอดว่ะทีมเรา คู่ทีมไม่ได้นะเพื่อน เหลือคนเดียว เฮ้ยสนหมด ไปไหนแล้วสามแยก ด้านไงชัดเจนครับ <laughs> จบเกมเลยเพื่อนเร็วๆปวดท้อง <laughs> โอ้โหคนเต็ม8พอดีเลยครับ ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่นะว่าเอ๊ะจะเข้าฝั่งไหนดีอะไรอย่างนี้แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เข้าฝั่งแดงฝั่งตรงข้ามจะชนะอยู่แล้ว คนหนึ่งแต่สุด ชอบเลย ตัวฟรีๆแต่ผมชอบอุ้ย
Chain killer.
อย่างนั้นเลย มีบั๊ก สวยโอ้โหสุดยอด มันต้องอย่างนั้น
Mission success.
มันต้องอย่างนั้น นะครับลุยกันต่อครับเอ้ยทำไม ฝั่งตรงข้าม เขาเรียกว่าอะไรมันบั๊กอย่างนั้นมันอะช่องมันเว้นกันได้ยังไงวะ <laughs> เกมบั๊กสุดๆนะครับ เหมือนว่าเป็นมานานแล้วด้วยนะ เฮ้ยเพื่อน ถ้านายยิงเขาไม่ตุย เราตุยเองนะ <laughs> ปิตาอีอีครับ ทำไมต้องมีอีด้วยเรารู้สึก <laughs> รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ โอเค
Helmet protection. Win.
เรียบร้อยครับ <coughs> ทีมเราก็สุดยอดจริงๆนะครับที่สามารถพลิกเกมได้นะครับผมนะโอเคครับผมก็ไปเป็นตอนนี้ก่อนละกันนะก็ นะไม่รู้จะทำคลิป เล่นอะไรต่อให้คนดูแล้วนะครับนอกจากจะยิงธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
The feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm